สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถ EV ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้ และมีราคาที่ค่อนข้างสูสีกันมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ ซึ่งคันแรกจะเป็น Deepal L07 และอีกคันก็จะเป็น Ora 07 คันนี้นั่นเองครับ โดยที่ Deepal L07 นั้นก็เพิ่งเปิดตัวมาพร้อมกับ Deepal S07 ในช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นรถ EV ที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย และมาจากค่าย Chang An ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศจีนเลยก็ว่าได้ ด้วยชื่อเสียงดังกล่าวนี้ จึงคาดว่าก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค ให้จับจองเป็นเจ้าของได้เป็นอย่างมาก และน่าจะสร้างยอดขายที่ดีได้อย่างต่อเนื่องครับ ส่วน Ora 07 นั้นก็ถือว่าเป็นรถ EV ที่มีความสดใหม่เป็นอย่างมากเช่นกัน และก็เพิ่งจะประกาศราคาอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่งาน Motor Expo ที่ผ่านมา ซึ่งก็เรียกได้ว่า Ora 07 คันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่น flagship ใหม่ล่าสุดของทางค่าย Great Wall Motor เลยทีเดียว และด้วยดีไซน์ที่ดูเป็นสปอร์ตคูเป้ทันสมัยนั้น ก็น่าจะสามารถดึงดูดผู้บริโภคให้จับจองเป็นเจ้าของได้ไม่ยาก ไม่แพ้กันกับ Ora Good Cat ซึ่งเป็นรถ EV ยอดนิยมรุ่นพี่ที่อยู่ในตลาดมาก่อนครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถ EV ทั้ง 2 คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความน่าใช้งานสูสีกันขนาดไหน และท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง Deepal L07 และ Ora 07 นั้น รถ EV คันไหนกันที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานที่บ้านของท่านในเร็วๆนี้ครับ เริ่มต้นที่ลักษณะภายนอกคร่าวๆของ Deepal L07 นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน จะเป็นแบบ LED Star Petal มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และสามารถปรับระดับได้ และมีช่องเก็บสัมภาระด้านหน้า มือจับประตูจะเป็นไฟฟ้าแบบซ่อน กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า มีระบบไล่ฝ้า และจดจำตำแหน่ง พร้อมปรับองศาอัตโนมัติเมื่อถอยรถ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED แบบ Star Frame ประตูท้ายจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Glass Roof แบบกันความร้อน และมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้ครับ ส่วนอุปกรณ์ภายนอกเด่นๆของ Ora 07 ก็จะมีดังนี้นะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ซึ่งจะเป็นแบบ LED เช่นกัน มีระบบเปิดปิดไฟหน้า และปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีฟังก์ชันหน่วงเวลาไฟส่องทางหลังจากดับรถ กระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว และปรับอัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ไฟตัดหมอกด้านหลังจะเป็นแบบ LED เช่นกัน ประตูท้ายจะเปิดปิดไฟฟ้า พร้อมระบบ Hand Free หลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Glass Roof และมีสปอยเลอร์หลังไฟฟ้าติดตั้งมาให้ครับ มาดูในส่วนของขุมพลังนะครับ เริ่มต้นที่ Deepal L07 จะเป็น Permanent Magnet Synchronous Motor ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 258 แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 320 นิวตันเมตร แบตเตอรี่จะเป็น Ternary Lithium 66.8 กิโลวัตต์อเวอร์ ขับเคลื่อนล้อหลัง มีระยะทางในการวิ่งสูงสุด 540 กิโลเมตร และมีอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5.9 วินาทีครับ ส่วนขุมพลังของ Ora 07 จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวในรุ่น Long Range และมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวในรุ่น Performance ซึ่งจะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าในรุ่น Long Range และ 408 แรงม้าในรุ่น Performance มีแรงบิดสูงสุด 340 นิวตันเมตรในรุ่น Long Range และแรงบิดสูงสุด 680 นิวตันเมตรในรุ่น Performance แบตเตอรี่จะเป็น Ternary Lithium ให้ความจุ 83.499 กิโลวัตต์อเวอร์ ให้ระยะทางในการวิ่งสูงสุด 640 กิโลเมตรในรุ่น Long Range และ 550 กิโลเมตรในรุ่น Performance ส่วนรุ่น Performance จะมีอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 4.3 วินาทีครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Deepal L07 ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,820 มิลลิเมตร 1,890 มิลลิเมตร และ 1,480 มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 150 มิลลิเมตร ในขณะที่ความยาวความกว้างความสูงของ Ora 07 ก็จะเป็น 4,871 มิลลิเมตร 1,862 มิลลิเมตร และ 1,500 มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 125 มิลลิเมตร โดยที่ขนาดล้ออลลอยของ Deepal L07 ก็จะมีขนาด 19 นิ้ว ส่วนล้ออลลอยของ Ora 07 ก็จะมีขนาด 18 นิ้วในรุ่น Long Range และ 19 นิ้วในรุ่น Performance และทั้ง 2 คันนี้ก็จะเป็นดิสเบรก 4 ล้อ โดยที่ 2 ล้อหน้าจะมีครีบระบายความร้อนครับ มาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในของ Deepal L07 กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD ขนาด 10.2 นิ้ว ระบบแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้า พร้อมระบบนำทาง AR รองรับโหมดการขับขี่แบบ Eco Comfort Sport และส่วนบุคคล อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ขนาด 40 วัตต์ ระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Brake Hold ระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวา พร้อมตัวกรองอากาศ PM 2.5 รวมถึงมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมแผงควบคุมแบบสัมผัส กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งผู้ขับขี่ พร้อมระบบเลื่อนเข้าออกอัตโนมัติ ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light แบบเปลี่ยนสีและปรับเป็นจังหวะได้ มีระบบเป่าลมบริเวณเบาะนั่งและพนักพิงสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารแถวหน้า และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ 60-40 ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในของ Ora 07 ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้ว พร้อมระบบแสดงข้อมูลบนกระจกด้านหน้า รองรับโหมดการขับขี่แบบ Eco Well-being Normal Sport และ Sport Plus และส่วนบุคคล อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Brake Hold ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมตัวกรองอากาศ PM 2.5 มีระบบไล่ความชื้น และระบบควบคุมคุณภาพอากาศภายในห้องโดยสาร และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่ พร้อมระบบ Welcome Seat ตัวเบาะมีระบบระบายอากาศ และระบบนวดไฟฟ้า ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light และเบาะนั่งแถวหลังสามารถปรับพับแยกได้ 60-40 ครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Deepal L07 กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว พร้อมปรับทิศทางแบบอัตโนมัติแบบ Sunflower รองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สาย และมีระบบนำทางแบบออนไลน์ พวงมาลัยแบบ Multifunction พร้อมปุ่ม shortcut ควบคุมเครื่องเสียง รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ และรองรับการสั่งงานด้วยเสียง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีช่องเชื่อมต่อ USB-A สำหรับผู้โดยสารทางด้านหน้า และ USB-C สำหรับผู้โดยสารทางด้านหลัง และมีลำโพงทั้งหมด 14 ตำแหน่งครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Ora 07 ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอมัลติมีเดียแบบระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto และมีระบบนำทาง พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ และรองรับการสั่งงานด้วยเสียง ช่องเชื่อมต่อ USB-A และ USB-C สำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมช่องเชื่อมต่อ USB สำหรับกล้องบันทึกภาพ และมีลำโพงจาก Infinity ทั้งหมด 11 ตำแหน่งครับ มาดูที่ระบบความปลอดภัยของ Deepal L07 กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยแบบดึงรั้งกลับอัตโนมัติ และเป็นแบบ 3 จุดทุกตำแหน่ง รวมถึงมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบ Stop and Go และควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า และระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนทางด้านหลัง ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนและเบรกเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบแจ้งเตือนลมยาง ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อเกิดการชน และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา พร้อมระบบแสดงภาพตัวรถแบบโปร่งแสงครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของ Ora 07 ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมการช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ ระบบเบรกฉุกเฉินบนทางตรงและทางแยกและที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า และระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนทางด้านหลัง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยรักษาให้รถอยู่กลางเลน ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบแจ้งเตือนลมยาง สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน ระบบช่วยจอดรถอัจฉริยะ ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาครับ มาดูสีตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Deepal L07 จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สีนะครับ ได้แก่ สีขาว Comet White สีเขียว Nebula Green สีเทา Lunar Grey สีดำ Eclipse Black และสีน้ำเงิน Stellar Blue ครับ ส่วนสีตัวถังของ Ora 07 ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับ ได้แก่ สีขาว Jade White สีเทา Amethyst Grey และสีม่วง Crystal Purple ครับ สุดท้ายมาดูในส่วนของราคานะครับ เริ่มต้นที่ Deepal L07 จะมีราคาเพียงแค่ 1 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ 1,329,000 บาท ในขณะที่ Ora 07 จะมีราคาอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่รุ่น Long Range 1,299,000 บาท และรุ่น Performance 1,499,000 บาทครับ มาดูข้อสรุปนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านขุมพลังนั้น เนื่องจาก Ora 07 จะมีออปชั่นมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวเพิ่มขึ้นมา จึงส่งผลทำให้สมรรถนะด้านขุมพลัง และสมรรถนะการขับขี่โดยรวมจะสูงกว่า Deepal L07 อยู่พอสมควร อีกทั้งยังมีความจุแบตเตอรี่ในภาพรวมที่มากกว่า จึงสามารถวิ่งได้ไกลกว่า deepal L07 ครับ อย่างไรก็ตาม หากมาพิจารณาที่รุ่นเริ่มต้นของ deepal L07 จะสังเกตเห็นได้ว่า deepal L07 จะมีแรงม้าที่สูงกว่า Ora 07 อยู่ 54 แรงม้า จึงส่งผลทำให้มีสมรรถนะการขับขี่สูงกว่าอยู่เล็กน้อยครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า Deepal L07 จะมีมิติตัวรถที่ใกล้เคียงกับ Ora 07 ครับ โดยจะมีความยาวที่น้อยกว่า 51 มิลลิเมตร กว้างกว่า 28 มิลลิเมตร สูงน้อยกว่า 20 มิลลิเมตร ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าสัดส่วนของรถทั้งสองคันนี้จะยังไม่แตกต่างกันมาก จึงคาดว่าก็น่าจะให้ความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารที่ใกล้เคียงกันครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อมาดูความสูงใต้ท้องรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า Deepal L07 จะมีค่าที่มากกว่า Ora 07 อยู่ประมาณ 2 เซนครึ่ง จึงคาดว่าก็น่าจะสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุใต้ท้องรถได้ดีกว่า Ora 07 ครับ เมื่อมาดูอุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีอุปกรณ์ติดตั้งมาคล้ายกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าระบบแอร์จะมีตัวกรองอากาศ PM 2.5 ที่เหมือนกัน รองรับระบบแสดงข้อมูลการขับขี่ที่กระจกด้านหน้าที่คล้ายๆกัน หรือมีโหมดการขับขี่ในลักษณะต่างๆ ที่ไม่แตกต่างกัน แต่ Deepal L07 นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายที่รองรับมาให้ถึง 40 วัตต์ อีกทั้งระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง จะมีระบบสัมผัสติดตั้งมาให้ ซึ่งถือได้ว่าช่วยอำนวยความสะดวกอย่างมากในขณะใช้งานครับ ส่วน Ora 07 นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ ตัวระบบแอร์จะมีระบบไล่ความชื้น และควบคุมอากาศภายในห้องโดยสารเพิ่มขึ้นมา อีกทั้งตัวเบาะนั่งจะมีระบบนวดไฟฟ้าติดตั้งมาให้ ซึ่งจะช่วยให้ผู้โดยสารและผู้ขับขี่มีสุขลักษณะที่ดี และผ่อนคลายในการนั่งโดยสารครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า รถทั้งสองคันนี้มีออปชันที่ติดตั้งให้มาเหมือนกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะมีระบบหน้าจอสัมผัสที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่เหมือนกัน พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง และรองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธที่ไม่แตกต่างกัน แต่หน้าจอสัมผัสของ Deepal L07 นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า 2.3 นิ้ว อีกทั้งยังสามารถหันไปยังผู้โดยสารที่นั่งอยู่ได้ เพื่อให้มองหน้าจอได้ถนัดยิ่งขึ้น ยังไม่รวมถึงสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายเป็นอย่างมากในการใช้งาน อีกทั้งยังมีลำโพงที่ติดตั้งมาให้มากกว่า 3 ตัว ซึ่งจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการรับฟังมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีออปชันที่ติดตั้งให้มาเหมือนกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะมีระบบช่วยในการขับขี่บนท้องถนนที่เหมือนกัน เช่นระบบควบคุมให้รถอยู่ในเลน มีระบบช่วยเบรกต่างๆ หรือกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ไม่แตกต่างกัน แต่ Deepal L07 นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีระบบช่วยปลดล็อกรถอัตโนมัติ เมื่อเกิดการชนติดตั้งมาให้ เพื่ออำนวยความสะดวกในยามเกิดอุบัติเหตุครับ ในขณะที่ Ora 07 จะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีระบบจอดรถอัจฉริยะติดตั้งมาให้ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ขับขี่ได้จอดรถอย่างแม่นยำ และลดอุบัติเหตุในการเฉี่ยวชนมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อมาพิจารณาทางด้านราคา จะสังเกตเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่า Deepal L07 จะมีราคาที่สูงกว่า Ora 07 ในรุ่นเริ่มต้นอยู่เพียงเล็กน้อย แต่ก็จะได้สมรรถนะขุมพลังที่สูงกว่าครับ ซึ่งถือว่าให้ความคุ้มค่าแก่ผู้บริโภคทีเดียว อย่างไรก็ตาม หากมาดูที่รุ่นท็อปของ Ora 07 นั้น จะเห็นได้ว่าราคาต่างกันอยู่เพียง 170,000 บาท เมื่อเทียบกับ Deepal L07 แต่ก็จะได้สมรรถนะขุมพลังที่สูงขึ้นอย่างมาก และได้สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือขึ้นไปอีกขั้น ตรงจุดนี้ก็ถือว่าสร้างความคุ้มค่าให้แก่ผู้บริโภคไม่น้อยทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดภาพรวมของรถ EV ทั้ง 2 คันนี้ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถที่มีความสดใหม่ ออปชั่นภายในครบครัน รวมถึงยังเป็นรถที่มีระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้ไม่เป็นสองรองใคร Deepal L07 คันใหม่คันนี้ ก็ต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆสำหรับท่านครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถที่มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ สมรรถนะเครื่องยนต์ที่สูง รวมถึงยังมีระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้อย่างคุ้มค่า Ora 07 คันใหม่คันนี้ ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ deepal L07 หรือ Ora 07 นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถ EV คันใหม่เอี่ยมทั้งสองคันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ